ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่สามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองครับ แล้วก็ชุดที่สาม สามชุดนะครับ ก็ให้เลือกหนึ่ง สอง สามนะครับ ให้เลือกว่าว่าเอาชุดไหนดีนะครับ ก็ งั้นก็ ถ้าเลือกเสร็จแล้วก็เริ่มเลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้ของทั้งสามชุดอ่ะเริ่มจากชุดที่หนึ่งเลยนะจ๊ะตัวเองขามา ดวงเป็นยังไงบ้างครับ ดวงของชุดที่หนึ่งนะครับอ่า ไพ่อาจจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ ตอนนี้นะครับ ถ้าอยากให้ชีวิตทุกอย่างดีขึ้นนะครับ ในหลายด้านดีขึ้นนะจะว่าไม่สวยมาก แต่ถ้าอยากให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ ในระดับหนึ่งในวันนี้ อย่างแรกคุณต้องรู้จักการ move on เรื่องเรื่องเพศตรงข้ามก่อน แล้วก็ต้องฉลาดทันคนนะครับ แล้วก็ เป็นคนคิดดีทำดีพูดดีครับ ไม่ผิดศีลห้าหมั่นเซ่นไหว้เจ้าที่ที่บ้านและที่ทำงานของที่ดี และติดฐานเป้าหมายนะครับ แล้วดวงจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นครับ โอเค ก็มาที่ดวงของชุดที่สองบ้างนะครับ ก็ ถ้ามีโอกาสไปได้สวยก็ดีมากอยู่นะครับ ขอเพียงแค่คุณนะครับ เป็นคนขยัน มีความเป็น leader มากกว่านี้ แล้วก็ทำตัวให้ผู้ใหญ่เอ็นดู การงานการเงินและหลายด้านในวันนี้ดวงในวันนี้จะ work มากนะครับ ก็ไปได้สวยมากเช่นเดียวกันนะครับ ขยัน มีความเป็น leader วางตัวให้ทางผู้ใหญ่เราจะ work มากครับ ก็จบชุดที่สองนะครับ ก็มาชุดต่อไปนะครับ มาที่ชุดที่สามนะครับ มา เป็นยังไงบ้างครับ โอเค ค่อนข้างที่จะไปได้สวยนะครับ และไปได้อยู่นะครับ ดวงชะตาช่วงนี้นะครับ อาจจะ work มากแต่เสียเรื่องความเครียดนะครับ แต่ถ้าปรับตามนี้จะดีขึ้นอย่างแรก ถ้าอยากให้มันดวงดีขึ้น work work ในวันนี้อย่างแรก คุณต้องใจเย็นครับ และ step by step อย่างสองคุณต้องหมั่นเรียนรู้ตลอดเวลา อย่างสามคุณต้องบริหาร อี คิว และความเครียดให้เป็นแล้วดวงต่างๆจะดีขึ้นนะครับ อย่างแรกใจเย็นครับ step by step แล้วก็ฉลาดความรู้ครับ แล้วก็บริหารความเครียด อี คิว ดีครับ เราจะ work เองก็ ดวงชะตาของสามชุดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนนะครับด้วยแล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์หมอดูมิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ